โอเคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะตอนนี้เรามารีวิวทดลองเล่นเกม Wild Bennito นั้นเพื่อนนะจัดกันสักหน่อยแล้วกันนะเพื่อนในการทดลองรีวิวรอบนี้เพื่อนๆว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนั้นเพื่อนนะโอเคก่อนเพื่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe เหมือนเดิมแล้วก็ย้ำเตือนให้ขึ้นใจว่าคลิปทำมาเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้ทำตามโดยเฉพาะน้องๆอายุต่ำกว่า18 ปีต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อมา ดูกันเลยดีกว่าเมื่อนั้นหนึ่งในเกมฮิตตลอดกาลเลยนะเกมนี้นะเพื่อนนะโอ้โหมาดูว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่าในรอบนี้แต่ผมว่าหลังๆยอมรับนะเบนิโต้นี่ตึง ต้องยอมรับในความตึงของมันเลยเพื่อน แบบว่า ไม่ค่อยจะว้าวเท่าไหร่นะครับเล่น สู้ยากเอาง่ายๆสู้ยาก ชึบ ไปต่อ สวย อีกที จัดมาโอเคอีกที โอเคชวบสวย สวย เฮ้ยไหลดีว่ะเพื่อน เอาดิ โอเคชวบโอ้ไม่ได้เว้ย สวยมี Y ต้องมี O มี Y ต้องมี O เพื่อนนะ โอเค อ่ะมาลุ้นต่อสิ ชุบ จัดไปดิชวบ ไม่ได้ สวย อ่ะลุ้นต่อสิ สวย เฮ้ยมาดีกันเพื่อนเอาดิ ถือว่าหน้าผีมาดีก่อนเพื่อนโอ้โหโบต่อเนื่องเลยนะ อ่ะไปต่อ โอ้โหไม่ได้ อือหือ ต่อดี ต่อดีโอ้ไม่มาเว้ยเพื่อน อือหือ ขอไม้ยี่ดูบ้างนะไปเพื่อน50รอบ ลองดูว่าจะได้ไหมเอ่ย กับ50รอบชุดนี้ ว่าจะ happy หรือเปล่า ชวบ แต่ผมว่าน่าจะลุ้นได้นะเพื่อนนะ ในมุมมองผมนะ ในมุมมองผมผมว่าน่าจะไปได้อยู่มั้ง ชวบ ชึบ อือหือ นิ่งเลย นิ่งเลยลูกเอ๋ย โอ้โห โอ้บ้าจริง บ้าจริงไม่ติงนังเลยเพื่อนเอาวัดแล้วกัน ไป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 โอ้โห เมื่อกี้อุตส่าห์อวยอยู่นะครับนะ ว่ามันก็มาดีเหมือนกันเว้ย สุดท้ายเมื่อนะ โอ้โห ดีแตกซิมา ชึบ ไปต่อลูก โอเค สวย อ่ะ ไหลได้ ชุดนี้ไหลได้ลูก นึกว่าจะแห้งซะละ อือหือใครมาแน่นเอียดเลย ไม่เข้าเป้าเฉย เสียดายนะ โอเค สวย โอเค เคาะได้ไหม เฮ้ย ขอคิวดิ อุ้ยเมื่อนะคิวมา หลุดแล้ว อือหือ สวย โอเค ชวบ อือหือ โอ้ ไม่มา ชวบ อ่ะ ลุ้นกันต่อนะเพื่อนๆนะ ขอมา 20 เหมือนเดิมไป 50 รอบ จะได้ไหม ชึบไม่มา ชึบไม่มา โอเค ดูหน่อยลูกโอ้โหไม่ได้เว้ย จัดมา มีขึ้นมีลงไว้ตอนนี้นะครับนะ โอเคเดี๋ยวนะ20ใช่ไหมเอาขอวัดที่20ไป50รอบ จะไปได้ไหม ชวบ ได้ไหม อือหือ ชุบ ไปต่อสิ ไม่ขึ้นเหมือนเพื่อนเอาไปต่อสิมา วัดกันไปเลย เอาดิให้มันรู้กันไปให้มันรู้ว่าเธอไม่เอา เช่าแอบไม่มา สวยจังหุ้ยวายแน่นโอ้โห วายน็อตเซแน่นโอ้โหปะปะปะมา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 ไม่อ่ะโอ้โหเหมือน โอ้ย เหลือจะเชื่อ จัดไป อาเค สวยจัง สวยจังพลังมา อือหือ ชึบ สวยจังพลังมา อาเค ไปต่อ ชึบ อ่ะลุยกัน ชึบ อาเค สวย ไปต่อ อาเค โชว์แอป เคมาดิเคมาดิ เอาดิ เริ่มออกแนวดี10มาดอกนี่งามจังงามจัง งามจริงไม่ติงนางลูก อ่ะเกือบหลับแต่กลับมาได้เพื่อนชวบ ขอไม้40ไม่เอาดีกว่าเพื่อน35 15ไป อย่างน้อยก็ได้ลุ้นวะ ชึบ คิวโอ้โหไม่ลงเว้ย อ้าวแห้ง แห้งเหือด แห้งเหือดหาย ชึบ เฮ้ยพอดันขึ้นไม้3ล่วงตลอดเลยนะเพื่อนนะ แปลกๆเหมือนกันเว้ย ชึบ เฮ้ยฟรีแรกเองเว้ยทำไมมาเพื่อนนี่คือฟรีแรกของเราเองนะ ไม่ได้แบบมาดงมาดีโดดีดงเลยนะเพื่อนๆนะครับ จัดไป ชึบไม่มา ชึบ อ้าว อ้าวอย่านิ่งดิลูก อย่านิ่งดิลูก เย้ยในฟรีไปลูก โชเดะไม่ลงเพื่อนๆโหเสียดายว่ะ ไม่ถ้ามาในฟรีเพื่อนนะ ได้เฮฮาปาจิงโกะกันบ้างแหละ อ่ะไม่ได้ ยังดีที่มีบิ๊กวินนะครับนะโอเค ชึบ งามงามเพื่อนๆนะครับนะงามงามกันไป โอเค ได้เรื่องชวบ อ่ะ 3,300มันก็โอเคอยู่นะไป ได้ ถอยดีกว่าโอเคเพื่อนนะถือว่าแบบนี้ก็จบสวยหรูกระเช้าแล้วเพื่อนนะครับการรีวิวรอบนี้นะครับนะโอเค ไป จัดไป ไม่ต้องไปต่อเสียเวลาแล้วก็นาฬิกาชีวิตแล้วเพื่อนนะครับเกมมันมาถึงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพื่อนนะไหลค่อนข้างจะสวยไหลค่อนข้างจะดีแล้วเพื่อนนะครับแล้วก็ ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะโอเคก่อนหน้านี้บ่นอยู่นะครับนะว่าเฮ้ย เอาจริงๆว่าเกมเนี่ยเพื่อนนะครับช่วงหลังเล่นยากนะครับช่วงหลังเล่นยากมายากรอบนี้ได้มาเท่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะเพื่อนครับเดี๋ยวค่อยว่าใหม่รอบหน้าดีกว่าโอเคไปเพนให้ไวกับ Wild Bennito วันนี้หวานเจี๊ยบขอให้มีความสุขการดู YouTube จ้าบาย